เรามาช่วยลูกอึ่งอ่างกันนะคะเพื่อนๆ จะเอาไปปล่อยไว้ในสระ ให้เขามีน้ำ แล้วได้เกิดใหม่เพื่อนๆ จะได้มี โตให้ เราได้กินต่อไปเนาะ เพราะว่าน้ำตรงนี้มันแห้งแล้วเพื่อนๆ เขามาวางไข่ไว้ตรงนี้เต็มเลย เราจะไปปล่อยในสระนะคะเพื่อนๆ เขาจะได้รอดเพื่อนๆ มีแต่ลูกอึ่งเลย เนี่ยตรงนี้ก็มีเพื่อนๆน่ะ ดำๆสองก้อนน่ะนะ ใช่หมดเลย เป็นลูกอึ่งทั้งหมดเลย เราจะพาไปปล่อยสระ ให้เขาอยู่ในสระ น้ำเยอะๆเนาะเขาจะได้รอดเพื่อนๆ ต่อไปเขาจะได้มี ลูกมีหลาน ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆ ยังเยอะเลย เดี๋ยวเราก็ทยอยตัก มาให้เขาอยู่ในสระเพื่อนๆ เขาจะได้มีชีวิตรอดเนาะ นี่ ปล่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ โน่น เขามีชีวิตรอดแล้วเพื่อนๆ